สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านโศกแมว นะครับสำหรับวันนี้บ่าวนิดก็จะมาพูดถึงของน้ำเต้า น้ำเต้าเซียน ใหญ่ น้ำเต้าแคระนะครับ และแม้กระทั่งน้ำเต้าอิสราเอลนะครับ ความหมายก็คือน้ำเต้าเซียนใหญ่ก็เป็นน้ำเต้าเซียนแต่ลูกใหญ่นะครับใหญ่ ถ้าเป็นลูกเล็กก็เขาเรียกน้ำเต้าแคระนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำเต้าใช้รับประทานนะครับ เป็น น้ำเต้าอิสราเอลพวกนี้จะไม่มีคอแต่ลูกใหญ่มากนะครับ ลูกหนึ่ง10เป็น10โล นะครับ วันนี้นะครับ ข้างหลังผมเนี่ย เป็นน้ำเต้ายักษ์นะครับ ที่ผมปลูกเอาไว้อยู่หน้าบ้านเห็นไหมครับ ปลูกได้นะครับ ปลูกโชว์ได้ นี่ผมปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนะครับ ถ้าเรามีพื้นที่น้อยนะครับ ผมอยากแนะนำการปลูกแบบทำร้านนะครับทำร้านขึ้น2x2 หลังจากนั้นค่อยเอาเครือของน้ำเต้าเนี่ยพาดไปพาดมาพาดไปพาดมา เป็นการ ทำระเบียบก็ได้จัดระเบียบก็ได้นะฮะ คือลูกเขาก็จะเป็นลูกและหย่อนลงมาข้างล่าง นะครับ ส่วนการรดน้ำนะครับ เราก็สามารถที่จะรดน้ำแค่จุดเดียวนะครับ บริเวณต้นโคน นะครับ และถามว่า ข้อดีข้อเสียของการปลูก จะตีงลูก ข้อดีข้อเสียของการปลูกแบบขึ้นร้านและก็แบบเลื้อยตามดินนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ ผมจะพูดข้อดีของการ ปลูก แบบว่า ขึ้นร้านนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะจัดรูปทรงได้นะครับ สวยงามและก็ เสี้ยนดินก็ไม่มาเจาะ นะครับ ส่วนการที่วางไปในพื้นให้เดินไปในข้อดีก็คือ1นะครับมือของน้ำเต้านะครับ ก็จะกลายเป็นราก สามารถหาอาหารเพิ่มได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนข้อเสียนั้น ลูกก็จะไม่ค่อยสวย แล้วก็จะมีบางลูกนะครับเสี้ยนดินก็จะมาเข้ามาเจาะนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือหาเศษหญ้าเศษฟางอะไรมาวาง เพื่อที่จะไม่ให้เสี้ยนดินขึ้นมาเจาะ นะครับ อันนี้คือข้อดีข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนการบำรุงดูแลรักษา นะครับ ก็ ถ้าเรามีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ แต่ถ้าจะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เราก็ให้ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ บางท่านเอาไม่ได้นะครับ การใส่ปุ๋ยต้อง หนักไปที่ ธาตุ โพแทสเซียม บางทีบางคนก็บอกว่าธาตุไนโตรเจนนะครับ ไม่ต้องเถียงกันนะครับ เราใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ จะเป็น 15 15 17 17 17 อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนปุ๋ยทางใบก็ให้ปกตินะครับ บางทีบางท่านอาจจะมีฮอร์โมนก็ใช้ฉีดใช้พ่นปกตินะครับ เอาละครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะพาไปดูว่า น้ำเต้าบ่าวนิดเนี่ย ดกไหมนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ต้นไม้นะครับ นี่คือน้ำเต้าของผมทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยการปลูก สวยงามการดูแลก็โอเค นะครับ นะครับนี่ก็คือเป็นลูกน้ำเต้าที่ผมปลูกไว้นะครับ FC ลองนับดูครับว่ามีกี่ลูก นะครับ สำหรับน้ำเต้าต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับอายุก็ประมาณ เกือบ200 วันนะครับคืออายุของน้ำเต้ามันจะยาวนะครับบางทีอาจจะถึง2 ปีนะครับ ถ้าว่าน้ำไม่ขังทำให้รากเน่านะครับเขาจะไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ถ้าเราดูแลดีก็ยิ่งจะไปเรื่อยๆนะครับนี่คือน้ำเต้านะครับเป็นน้ำเต้าเซียนใหญ่นะครับอันไหนที่ไม่ ใช้เราก็ตัดทิ้งก็ได้นะครับเพื่อเป็นการลดนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือถ้าเขามีลูกเขาจะไม่เลี้ยงยอดนะครับนี่คือน้ำเต้าเห็นไหมครับ FC ดู อันนี้คือไม่รู้ผมจะบอกว่ารุ่นไหนนะครับมันหลายรุ่นนะครับน้ำเต้าแต่ก็แปลกนะครับ บางทีอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่เป็นคอนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ปลูกน้ำเต้าเซียนนะครับไม่เป็นคอไม่เป็นไรนะครับลูกนั้นไม่มีเซียนเราสามารถที่จะเอาไปทำอาหารได้นะครับแต่สำหรับลูกอย่างนี้นะครับ เริ่มสวยนะครับ หลังจากนั้นก็ เราปล่อยน้ำเต้าทิ้งไว้นะครับนี่ดูครับ เราปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก อีก90 วัน น้ำเต้าเราก็จะแก่นะครับแก่แบบนี้ฮะนี่ ทางนี้น้ำเต้าแก่เห็นไหมครับ ถือไปทางนู้น นี่ครับน้ำเต้าแก่ อันนี้ น้ำเต้าแก่นะครับนี่ เมื่อแก่แล้วเราก็สามารถที่จะตัดเอาไปแช่น้ำเพื่อที่จะทำเป็น ภาชนะใส่น้ำก็ดีนะครับเป็นเครื่องรางของขลังก็ดีนะครับไว้สำหรับที่บ้านนะครับให้มัน เขาบอกว่ามีน้ำเต้าไว้แล้ว เงินทองก็จะมาเต้ามารวมมาโฮมอยู่ในบ้าน นะครับเนาะ วิธีก็คือเราตัดเลยครับตัดเลย นะครับ นี่ครับ เราตัด ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาสว่านเจาะและก็แช่น้ำนะครับถึงจะได้ลูกน้ำเต้าพร้อมที่จะใช้พร้อมที่จะใส่น้ำดื่ม นะครับ อันนี้เป็นน้ำเต้าเล็กนะครับน้ำเต้าแคะ ส่วนลูกนี้เป็นน้ำเต้ายักษ์นะครับความแตกต่าง นะครับนี่น้ำเต้าแคะก็อยู่ข้างล่าง นะครับผมปล่อยให้แห้งนะครับนี่ก็เริ่มแห้งแล้ว ผมจะปล่อยให้แห้งธรรมชาติครับตัวนี้ นะครับเริ่มแห้งแล้วเหมือนกัน นะครับ แต่สำหรับลูกนี้เดี๋ยวผมจะไปแช่น้ำเดี๋ยววิธีการก็จะเอาสว่านเจาะ นะครับแล้วก็แช่น้ำเดี๋ยวเราไปดูลูกที่แช่น้ำกันเลยครับ นี่ฮะนี่มาดูนี่ครับที่เมื่อเราใช้สว่านเจาะเห็นไหมครับพอเราใช้สว่านเจาะ เข้าไปนะครับเมื่อเราแช่น้ำ ก็จะลงในน้ำได้นะครับนี่ ฮะ เมื่อครบ 20 วันนะครับเราก็จะเทน้ำออกอย่างนี้นะครับข้างใน ก็จะออกมาด้วยนะครับก็จะเหลือแค่เขาเรียกว่า กระดูกนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ครับก็ เอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้วก็จะเหลืออยู่ในขนาดนี้นะครับ ถ้าลูกอย่างนี้ผมส่งให้ FC ลูกละ100 บาทนะครับเอาเปลือกเอาเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างนี้ นะครับ เราพอได้ถ้าพูดถึงเราทำเมื่อเรา20 วันเมื่อเขย่าออกแล้วเราก็มา ตากไว้อย่างนี้อีก 3 วันนะครับช่วงเย็นให้เก็บเข้าร่มนะครับเราก็จะได้น้ำเต้าที่ไม่มีเมล็ด นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบตรงนี้นะครับสำหรับการปลูกน้ำเต้าเอาเมล็ดน้ำเต้าออกยังไงอะไรยังไงนะครับท่านไหนไม่สนใจไม่เข้าใจนะครับก็ คอมเมนต์มาถามนะครับว่าวิธีวันก่อนนะครับมี พี่คันชิตนะครับถามผมว่าเมื่อได้น้ำเต้ามาแล้วจะทำยังไงผมก็ได้แนะนำนะครับในการเอาเมล็ดข้างในออกนี่คือภูมิปัญญาของ คนโบราณหรือคนเผ่าไทยข่านะครับวิธีการนะครับส่วนท่านไหนนะครับที่ต้องการอยากได้เมล็ดไปปลูกก็ แอดมานะครับ 089-148-1346 สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม นะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ มา